มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ริกะโพสต์ทันทีหลังกระแตอาร์สยามประกาศหาคู่ชกใน 10 Fight 10 เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนหลังจากที่กระแตอาร์สยามนักร้องสายสุดเซ็กซี่นะคะ ออกมายอมรับว่าก่อนหน้านี้ทีมงานได้ติดต่อ ให้เป็นหนึ่งในคู่ชก 10 Fight 10 ซีซั่น2 แต่เสียดายไม่มีใครกล้าเป็นคู่ชกบนสังเวียนค่ะ แต่ล่าสุดเจ้าของฉายาไทนี่ดอลริกะ อิชิเกะ นักสู้สาวในศึกวันแชมเปี้ยนชิพได้โพสต์คลิปลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวแสดงความสนใจที่จะเป็นคู่ชกของกระแตอาร์สยาม ในการแข่งขันซีซั่นหน้าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ